ก่อนอื่นเราต้องดูจังหวะระเบิดก่อนตำแหน่งศูนย์ไตบน อันนี้คือหน้าเครื่องยนต์นี่คือสูบหนึ่งเราจะมองเห็นลูกสูบ วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อลูกสูบขึ้นถึงศูนย์ไตบน ร่องลิ่มนี้จะตั้งองศาเป็น 90 องศา อันดับแรกให้เราประกอบเฟืองเพลาข้อเหวี่ยง เฟืองตัวนี้ หน้าที่ของมันก็คือรับกำลังจากเพลาข้อเหวี่ยงมาขับเฟืองปั๊มมันเครื่องก็คือตัวนี้ตัวแรก สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเราจะต้องไม่ลืมใส่ลิ่ม เราก็ลูบ มันเครื่อง แล้วก็ใส่ ลิ่มให้ตรง เฟืองจะมีสองด้าน ด้านนี้จะไม่มีเครื่องหมาย mark ใดๆ ด้านนี้ จะมีเครื่องหมาย mark อยู่ เพราะนั้นตำแหน่งเฟือง ต้องเอาด้านนี้ลง ระหว่างที่เราทำการตีนั้นต้องระวังก็คือเฟืองนั้นจะต้องขบกัน ค่อยๆดูว่า มันขบกันแล้วต้องลงได้ ถ้าลงไม่ได้หรือไม่ขบกันเราตีอย่างเดียวเฟืองจะแตก เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนั้นจะไม่มี mark ซึ่งการขับของเฟืองที่จะไปขับปั๊ม power และการขับเฟืองของปั๊มสุญญากาศหรือระบบเบรกนั้น เมื่อเราทำการใส่ฝาครอบหน้าเข้าไปคือเราสามารถใส่เข้าไปได้เลย โดยไม่ต้องมี mark เพลาข้อเหวี่ยงจะมี mark หลังจากเราใส่เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการใส่เฟืองเชื่อม ก็คือเฟืองตัวกลางตัวใหญ่ตัวนี้ การใส่นั้น จะต้อง mark ตรงลักษณะนี้ก็คือ ที่ตัวเฟืองของเพลาข้อเหวี่ยงจะมี mark อยู่2ตัว ผมแทนด้วยสีแดงขีด2เส้น ส่วนเฟืองสะพานผมแทนด้วย1เส้น ก็คือถ้าท่านมองอยู่ใกล้ๆจะเห็นลักษณะมันจะขับกันแบบนี้ ส่วนฝั่งอีกด้านหนึ่งก็คือ ก็จะมีอยู่2เส้นก็คือเส้นซ้ายเส้นขวา และที่เฟืองปั๊มของน้ำมันโซล่าก็มีอีก1จุด รวมเป็น3จุด ให้มันขับกันอยู่ลักษณะนี้ ส่วน mark ตัวนี้เป็น mark ที่เราจะต้องใส่โซ่ภายหลังให้ความสำคัญในภายหลังตอนใส่โซ่ วิธีการใส่เฟืองตัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการล็อกว่า เราจะมีวิธีการการล็อกอย่างไร ถ้าเราไม่มีการล็อกอาจทำให้เพลาข้อเหวี่ยงนั้นมีการหักได้ ก็คือจุดนี้มีการหักได้ หรือถ้าไม่มีการล็อกเครื่องยนต์นั้นจะมีเสียงดังฟังไม่เพราะ วิธีการเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอย่างไรโดยการเอาน็อตเบอร์10ใส่ไว้2ตัว วิธีการใส่ ที่ง่ายที่สุดก็คือ ให้ท่านเอาเฟืองนี้มาใส่ลักษณะนี้ แต่อย่าให้มันลงสูงสุด แต่อย่าให้มันลงไปต่ำสุด ให้อยู่มันครึ่งๆแบบนี้ แล้วเอาน็อต2ตัวใส่นี้ แล้วเอาไขควงสอด แบบนี้ เราหมุนตามเข็มนาฬิกา ทำให้รูนี้ตรงกัน เราเอาน็อตเบอร์10ใส่เข้าไปล็อก เมื่อเราประกอบเฟืองตรงทุกจุดแล้วก็คือจุดแรกก็คือจุดนี้ซ้ายมือ จุดที่2ขวามือ ขันน็อต2ตัวนี้ให้แน่น การขันแน่นนั้นจะต้องดูรูน้ำมันเครื่องนั้นจะต้องตรงกัน จะมีรูน้ำมันเครื่องตรงนี้ จะต้องให้ตรงรูน้ำมันเครื่องตัวนี้ แล้วเราก็ ถอดน็อต3ตัวนี้ออกเป็นน็อตเบอร์10ส่วนตัวนี้เป็นตัวล็อกเราก็ออก หลักเกณฑ์การประกอบเฟืองหน้าของเครื่องยนต์ทุกเครื่องยนต์ จะไม่มีความแตกต่างกันมากนักจะแตกต่างกันเล็กน้อยตรงที่ว่าบางเครื่องยนต์นั้นจะมีสัญลักษณ์ตัว Y หรือตัว Y 2ตัวหรือตัว Y 1ตัว ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้หรือจุดนี้สัญลักษณ์ตัวหนังสือนั้นจะต่างกันแต่โดยรวมแล้วก็จะมีจุด3จุดแบบนี้ เหมือนกันเพราะฉะนั้น การถอดแต่ละเครื่องยนต์นั้น เราจะต้องจำตั้งแต่แรกก่อนถอดว่าเป็นสัญลักษณ์แบบไหนแล้วเราก็จำเอาไว้สำหรับรถยนต์ในรุ่นปัจจุบันการจะตั้งเฟืองหรือมาร์กมี2แบบคือแบบที่ใช้เฟืองแบบที่ใช้โซ่ สำหรับแบบที่ใช้เฟืองนั้น เราจะสังเกตง่ายๆลักษณะในการสังเกตก็คือเฟืองตัวไหนที่มี mark ที่เราสังเกตได้นั่นหมายความว่าเฟืองชุดนั้นจะต้องตั้งหรือปรับตั้งเฟืองให้ตรง mark กันส่วนเฟืองไหนที่เรามองแล้วไม่มี mark แสดงว่าเฟืองนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องตั้ง mark ให้เราสามารถใส่อย่างไรก็ได้